คือบ่สิงแท้เด้อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยย่างทกแขนไหวๆอยู่แม่นอีดีเนาะโอ้ไปทางใดเด้บ่าวสิงบาดนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดีทางบ่าวสิงเพิ่นก่อนเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่เราจะพากย์เสียงเอาเด้อพี่น้องได้ประมาณสองนาทีนี่แหละเนาะพอดีว่าอ่าไมค์มีปัญหาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจังแม่นเอาเรื่อยอยู่ได้กับไมค์นี่เนาะพอเราอยู่ข้างทางก็เลยแวะถามไถ่เลาพี่น้องเอ้ยว่าเลาสิไปทางใดเพิ่นว่าสิไปเซ็นเอามาม่าว่าซั่นเนาะเซ็นเอามาม่ากับยาสูบเพิ่นว่าเนาะเอ้าว่าก็เลยถามเพิ่นว่าเอาไปเซ็นเอามาม่ากับยาสูบบัดเจ้าหาเงินได้ไปให้เพิ่นว่าซั่นนะถามจั่งใดก็มีแต่ว่าไปเซ็นเอาอ่าบัดเรา <laughs> บัดแล้วบัดแล้วเลาสิเอาเงินไสไปจ่ายซี้หั้นนะพี่น้องเนาะเราเป็นห่วงเรื่องตัวนี้แหละมีแต่ว่าไปเซ็นเอาก่อนได้เลยหั้นนะอ่าก็ไปถามไถ่เลาเรื่องนอนเรือนนอนชานพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าอ่าเสร็จพิธีเนาะหรือว่าเฮ็ดพิธีแล้วเป็นจั่งใดเพิ่นว่านอนบ่ได้คือเก่าว่าซั่นอ่าร้อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะยังเป็นยังออกร้อนออกรนอยู่ว่าซั่นเอ้ยนอนบ่ได้เลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ยืนถามไถ่กับเพิ่นอ่าคราวหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็พากันไปมานั่งอยู่ร่มโคกสำสาพี่แหละพี่น้องเอ้ยโคกอ่าโคกหยังอะลางเนาะนี่บอกเพิ่นว่าไปอยู่ร่มพู้นแหละเนาะอ่าเพราะว่าย้านรถพี่น้องเอ้ยย้านรถนะย้านรถเพราะว่าจอดรถอยู่กลางทางอ่าย้านรถก็เลยให้เลาไปนั่นเลาไปพู้นไปนั่งอยู่กกอันอาลางหม้องที่ว่าเคยเว้ากับเลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็เว้าไปเลยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าไปผู้เดียวว่างๆ <laughs> โอ้ยเอาเอาเรื่อยๆเลยพี่น้องกับไมค์นี่เนาะโอ้ยอ่าเฮ็ดจั่งใดซะคำว่าบ่ใส่ก็ต้องได้ใส่แหละพี่น้องว่าเคยใส่เนาะอ่าผิดพลาดแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดอยู่ตัวนั้นเจ้าของแล้วว่าตัวอยู่นี่บ่บ่ได้เปิดหั้นนะบัดนี้อ่าเสียงเนาะ
โดยโดยเอ้า
เดี๋ยวสิถามเริ่มถามเพิ่นใหม่ก่อน <laughs> เพราะว่าบ่เห็นไมค์บ่ไมค์บ่เปิดกันนี่โอ้ย
งานเข้าบ่แสนนี่ดอเนาะ
เออ เป็นจั่งใดบ่สิงนอนเรือนนอนซานหลังจากที่อ่าเฮ็ดพิธี
เป็นจังไดแน่เนาะ
เออลองเล่าลองเว้าสู่ลองเล่าลองเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่อาการเป็นแนวใด
ดีขึ้นบ่หรือว่าเป็นจังไดเนาะ
ดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าเก่า
ขับโลได้บ่สิงนะโลได้ซุมื้อนี้
ให้น่ะเว้าได้แม่น่ะ
ก็มันบ่ไข้เด้
มันบ่ไข้
ปีบันไดคือว่าบ่ใคร
มันเป็นลักษณะแบบใดลองเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังดู คือว่าบ่เซา
เนี่ยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนาะอาการ
เป็นลักษณะแบบใดยังนอนบ่ได้คือเก่าบ่
อืมมันนอนบ่ได้เลย
นอนบ่ได้เลย เป็นจั่งใดคือว่านอนบ่ได้ มันมีหยัง
มีแนวกวนบ่หรือว่าจั่งใดมันมีแนวกวนอยู่ติจะได้บ่สิงลองเล่าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังมึงดูจั่งใด
<laughs>
ไหวคำตอบเลย
จักแนวสิว่าได้แล้วข้อยบาดนี้มันยังพกหยังซะน่ะ
โอ้ยก็ไข้
ใช้แต่ธงเทงเอาไว้ปะไว้ไสล่ะบาดนี้คือบ่เห็นหยังเลยบัดนี้ คือบ่มีหยังบัดนี้
นอนนอนเถื่อ นอนคือเอาติมีพัดลมเนาะ
นอนบ่ได้แล้ววะ
อืม โอ้บ่เสียเจ้าเบิ่งในน้ำไม้กันสั่นพุ่นน่ะ
เออจับเอาบ่หานั่งมานั่งถือหม้องมันงามเนาะ
อยู่ไปอีกมันเลยเลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะคือจุดประสงค์ที่ทางบ่แสนเข้ามามื้อนี้ก็เข้ามาถามไถ่ทางบ่สิงห์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดพิธีนำเรือนนำซานแล้วก็ยังบ่ทันได้มีอ่า
ยังบ่ทันมีไผเข้ามาหา
เข้ามาอัปเดต
อ่า
เนาะ
เนาะ
แล้วก็ทางเราก็ยังบ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่นก็ยังเป็นนั่นคะนึงอยู่
แม่น
อา
ว่าเป็นจั่งใดดีพี่น้องเอ้ย
ยังเป็นคะนึงอยู่ว่า
จั่งใด
เป็นจั่งใดหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดพิอ่าพิธีเนาะ
ที่เนาะ
นำเรือนนำซานอิหยังเรียบร้อยแล้วเลาดีขึ้นบ่มีความรู้สึกแนวใดเนาะ
แม่น
ก็เลยมาถามเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ถามความรู้สึกเลามื้อนี้เนาะ
อ่าเลาก็ยังว่ายังนอนบ่ได้ยังร้อนคือเก่าล่ะว่ะบ่ได้เอาไผตังไปหยังไปขังบ่ฮะ
ก็บ่ได้เอาเลย
คือบ่ไปขังอยู่พุ่นโลด
บ่กลางเว้นขึ้นมานอนพี่ดึกๆก็ลงไปนอนเรือนน่ะ
คือตอนแรกเจ้านอนอยู่นี้เดี๋ยวดึกมาลงนอนเฮือน
เออแบบว่า
เอ อ
แบบว่ากลางเว็นนี่ขึ้นมาหาอยู่แบบซี้กลางคืนน่ะไปนอนอยู่พู้น
ข่อยสิเชื่อเจ้าได้อยู่บ่บาด
คือคือบ่อยู่ คือบ่อยู่ทางกลางเว็นกลางคืนโลด
มันเป็นแนวใดติ
กลางเว็นก็อยู่อยู่ก็สิเป็นหยังเนาะ
แม่น
เออมันก็มีร่มมีเงาอยู่เนาะ
ก็ มันก็เย็นอยู่แล้ว
เป็นไปได้นะข้อยอยากให้ตอนเว้นก็อยากให้เจ้านอนอยู่หั่นบ่จริงเลย
มันก็เย็นอยู่ บ่เราก็บ่คันว่าเรามีเวียกก็ยังอีเว้าอีกแบบหนึ่งเดะเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
นี่เวียกไปทางใดก็บ่ได้มีแต่ว่าหากมานอนไปนอนมานอนอยู่ข้างนอกก็เท่าเก่ากับนอนอยู่เรือนนั่นแหละ
แม่น
<laughs> เออนอนอยู่เรือนสิบ่ดีกว่าบ่ใครกว่ามานอนอยู่ข้างนอกเด้ว่าแต่บัดอันคือเก่า บ่หยังดอกเราก็อ่าอีตนเรือนพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้อยู่ให้มันมีให้ให้มันอบอุ่นเนาะ
โดย
ถ้าว่าผู้เจ้าของเรือนบ่อยู่มันก็เป็นเบาเหวไปหนึ่งเด้อเห็นบ่เนาะกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้น่ะเอ้อ
ก็สิขึ้นไปเซ็นเอามี
เออว่าสิขึ้นไปเซ็นเอามี
เอาสิขึ้นไปเซ็นเอามีหาเอาออก
อ๋อกินเทื่อละห้าห่อพู้
แล้วขึ้นมาเซ็นเอาบ่ไหว
เอ อ
อืม
เซ็นแล้วบัดนี้
เจ้าหาเงินได้จ่ายเพิ่นบัดนี้
เจ้าหาเงินได้ใดไปให้เพิ่นน่ะ ที่ผ่านมาน่ะนะ
ก็ใช้หนี้เพิ่นอยู่บ่ไปเซ็นตลอด
เออ เพิ่นก็คือสิให้เซ็นตลอดแท้เนาะเจ้าหาเงินแบบใดหาเงินไปใช้เพิ่นน่ะ คือเราเว้าเรื่องเซ็นนี่ก็เราก็อิตนเลาอยู่อิสงสงสารเลาอยู่พี่น้องเนาะเว้าเรื่องอันไปเซ็นให้อยู่ในกินแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องคำเราก็
บ่อยาก
บ่บ่กล้าให้ปานใดเนาะ
ให้เนาะว่าซั่นซะบ่อยากให้
เออ
ว่าให้มาย้านมันแบบมันมันบ่ไปเซ็นมีซี้นะพี่น้องย้านแบบเอาไปเฮ็ดแนวอื่น
อา <laughs> เราก็บ่ได้ซื้อแนวกินแนวหยังมา
แหม่
อ่า
เดี๋ยวมีนี่กินได้เนาะบ่สิงเนาะ
เทื่อหน้าสิซื้ออั่นมีที่หยังได้ติดรถไว้พอได้เอาให้พอได้ลวกกินโลด
เอาแล้วบาดนี้มันยังบ่สิงก็ไปลืมเจ้าบาดนี้
สิได้
อ๋อ
สิได้ยับย้ายใหม่แล้วบาดนี้
บ่แม่บ่แม่หนีหนีหนีนะมัน
อ้ายปบๆๆอุ้ย
โอ้มุดได้หั่นมุดมุด เบิ่งแน่นี่ไม่กันสั้นกันนี่
โพดหรอกอันนี้เนาะ <laughs> เราอะโอ้ย
<coughs> มุดได้บ่สิงเลยเจ้าเลี้ยงบริวารจ้อยนี่บ่นี่ไอ้เพิ่นอยู่นี่น่ะอ๋อมีแต่บุญ
จะบวชงามเนาะ
เอ่
งามเลยพี่น้องเอ้ย
อบ่ได้ก็เป้าหมายที่เราสิไปมื้อนี้ก็คือสิไปเซ็นเอามี
เจ็ดเอามี
เอ่อเพราะเห็นย่างมุ่งหน้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนที่เรามานั่นนะ
แม่
<laughs> มุ่งหน้ามาทางนี้โอ้ยมันงามหลายแท้นี่
เอาพี่นะบ่สิงไหมเว้าถึงกันปะ
มามาหมู่เก่าสิเนาะ
นั่นแหละเนาะเรือนฉันแหละเรือนเรือนมีบ่อยู่น่ะมันก็คือมันก็
เรือนเรือนงามมีบ่บ่บ่อยู่เนาะ
นี่มานั่งบนมุ้ยมุดนี่
โอ้
มื้อนี้ก็มานำกันสามคนพี่น้องนะมื้อนี้
โดย
บ่แสนแล้วก็มาเวียดเฮาพี่น้องเอ้ย
เอ่อ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดย
เออ เออสบายดี หมู่คู่เนาะจะฮู้ว่ามานี่ไผจ่อยกว่าหมู่
ฮะบ่สิง
บ่สิงวะ
เออ
แม่น
แหน่เจ้า
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ข่อยก็บ่ได้จ่อยดอกถึงได้น้ำหนักหกสิบเด้
อืม
ข่อยสิสั่งซื้อยาตุ้ยมากินอยู่
เจ้ากินน้ำกินในอยู่ไสซะซุมื้อนี้ว่าซิฮะ
เอ่อลงเมื่ออยู่เอาน้ำนี่หั่นแหละ
เอ
<laughs>
อโจกเอาน้ำอยู่ในเฮือนหั่น
แม่น
ขึ้นมากินตอนเว้นน่ะอื
อา เป็นตาเชื่ออยู่บ่พี่น้องเจ้าว่าตั๋วข้อยบ่จักเนาะ
เจ้าเช็ดเจ้าสิพิสูจน์แนวใดให้ซุมข่อยเชื่อเฮ็ดแนวใดให้ซุมข่อยเชื่อเอ้า
อย่าตัวเลยว่าสิให้บาปได้มื้อนี้มันมัน
บ่โยก
โอ้ยุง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 
ศีลได้มื้อนี้
โยกเอาแต่เทื่อละตุกสองตุกหั้นนะ
เอ่
อืม
อ อยู่มาเทื่อตุกสองตุกเนาะ
เจ้าเชื่อบ่ว่าซุมข่อยติดกล้องไว้ทางเข้าเรือนเจ้าค่ะ
<laughs>
อ่าซุมข่อยเบิ่งอยู่ว่าเจ้าเฮ็ดแนวใดแต่ละมื้อ เจ้าว่าตัวซุมข่อยก็ได้เว้าความจริงโลดซุมข่อยรู้อยู่นะ
เออคันแม่นก็ว่าแม่นเนาะ
แม่น
อ่าลองเบิ่งคันเมื่ออยู่เรือนอยู่ชานได้ก็ดี เฮ็ดจั่งใดบัดนี้จั่งสิเมือนอนเรือนไร่บัดนี้
มันสาเหตุที่มันร้อนมันร้อนแบบใดบ่สิ ร้อนแบบ
ร้อนบ่มีพัดลมเป่าบ่
ร้อนบ่มีพัดลมบ่หรือว่าแบบใด
เออ ข้อยว่าย้านร้อนบ่มีพัดลมเป่าแล้วข้อยว่า
มันมันออกร้อนออกรนในตนในโตบ่ ร้อนมันก็มีหลายแบบร้อนได้
อืม หรือว่ากินน้ำหลายร้อนบ่
เอออยู่เรือนแล้วมันร้อนจิตร้อนใจแบบว่าอยากไปเลาะไปเที่ยวจั่งซี้บ่
หรือว่าจั่งใดติ
อืม เพราะว่าหลังจากเพิ่นน่ะ
<laughs> บ่เว้าได้ใด
เฮ็ดพิธีซุมข่อยก็บ่ได้เข้ามามาถามเบิ่งก็ยังว่าร้อนคือเก่าอยู่ มันร้อนแบบใดบาดนี้
จักแนวสิ บ่จักแนวสิเฮ็ดแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ข้อยก็บ่จัก บ่จักสิบ่จักสิหาวิธีแนวใดแล้วว่าจั่งใดบัดนี้ใด
คันบัดนี้ยังร้อนอยู่มีอย่างเดียวแล้วบัดนี้ ใช่เอาเมีย เออ ออกจากเรือนบ่ได้เด้บัดนี้ ออกเรือนพี่แล้วเจอสากกระเบือเมีย ไปทุไปดันก็เนาะ <laughs>
เมียนี่ยังบ่นั่นดอกบัดนี้เนาะ
อืมนั่นอยู่ดอก
มีแต่เขาสิปบปะได้บัดเอาเมียก็ได้
หนีป้านแล้ว
เป็นบ่ดีเนาะ
หนีปะได้แท้แบบนี้น่ะ บ่ได้ไปตามให้ใด
ไหวบ่เอาเด้ข่อย
<laughs> บ่ได้ไปตามให้ใด
เออ ผู้หนึ่งก่อผู้หนึ่งตามบ่เอานั่นน่ะ
โอ้ยเนาะจักแนวสิว่าแหล้ว
อืม บ่หยอกเราได้พี่น้องเลย
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ยังร้อนคือเก่าติบ่สิงโอ้ย
นอนเรือนบ่ได้ว่าซั่นติ กลางเว็นนอนอยู่นอกกลางคืนนอนอยู่เรือน
อืม อืม
ตอนดึกๆ
คือว่ามีนัดไว้อยู่พี่บ่ คือว่าอยากนอนได้อยู่ป่านี่ ยันนัดกับยุงไว้นะข่อยเบิ่งนี่
นอน นอนกลางเว้นเด้เอากลางคืนมาเลยลงมานอน
เออ อืม
ดึกๆนะ
ดึกๆ
อืมตอนเลิกแล้วแม่นลงไปนอนอยู่รุมพู้น
เออเป็นหยังเจ้าคือบ่ลงนอนแต่หัวแลงกะว่าค่ำๆลงไปนอนโลด
อืม เจ้าย้านหยังบ่สิ
อ๋อมัน
มี บ่ได้มีแนวย้านบ่อยู่เรือน
บ่ได้มีแนวย้านนะ
อืม
เออแต่ว่าอยากอยู่แบบนี้อยากเฮ็ดแบบนี้ เออ ตามใจแหล้วซั้นน่ะเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ย้านดอก
แม่น
บ่ได้ย้านหยังเนาะบ่ได้มีแนวย้านหยังเนาะ
บ่ได้ย้านหยัง
บ่ได้เห็นหยังนะว่าอยู่ในเรือนในชานน่ะ
เขาบ่ได้หยัง
อ่า
มีแต่ว่าบ่อยากนอนเนาะ
อืมๆๆ
นอนแล้วมันร้อน แต่ว่าใช้สะบ่อนนอนเจ้านอนอยู่ป่าซุมื้อนี่เจ้านอนอยู่บ่อนไหน จุดใด พอสิบอกมันข่อยได้อยู่บ่บางเทื่อมันข่อยมาบ่พอเด้ซะ
อืมยุงยุงยุงอ่ะหม้องหม้องนี่นี่หม้องโตๆเจ้านั่น
ตาม
อุ้ย
เชื่อบ่ใช่เนาะเชื่อบ่ใช่เบิดบ่สิ่งอะ
โอ้ มันสิกินได้เนาะ
บ่แล้วก็เครื่องบ่เสียนที่ให้เจ้าไปใช้เบิด
เอ่อ
บ่กล้านุ่งบ่
ยามร้อนก็บ่ได้ค่อยนุ่ง
น้ำร้อนก็ใส่ได้แหละให้ว่าเนาะให้ว่าก็ปะตนปะ
อืม
โอ้ปลาโตสีฮ้อนแล้วถึกแดดเนาะ
โตก็เนาะ เอออายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแหน่เด้เนาะเพิ่น <laughs> เสื้อผ้าเพิ่นก็ซื้อมาให้ใส่แล้วว่าหยังก็คือบ่แล้วบัดบ่ใส่
แม่น
สบายเกินไปเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสแบบอยู่แบบชิลๆดีดอกเนาะ
แม่น
อืม
แบบอยู่ง่ายกินง่าย
อยู่ง่ายกินง่าย
อืม
เออเอาพี่น้องเนาะ
แม่นดีพี่น้อง
เฮาก็ที่เฮามามื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาอั่นจู้จี้จุกจิกหรือว่าวุ่นวายอิหยังเลาหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮามาด้วยความเป็นห่วงแบบว่า มาถามเบิ่งหั้นนะ
ถามเบิ่งอาการหลังจาก
อ่าหลังจากว่าเออเฮ็ดพิธงพิธีนั่นนี่แล้วเป็นแนวใด
ว่าดีขึ้นโอเคเนาะ
ถ้าว่าเลาอยู่ดีปกติก็ก็แล้วไปหรอกก็บ่ได้มีหยังหรอกเราก็บ่ได้นั่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยตั้งใจมาน่ะข่อยว่ามาถามว่าเออดีขึ้นแล้วบ่แสนเอ้ยบัดนี้นอนได้สบายอ่าอยู่เย็นเป็นสุขแล้วป๊
อ่า
โดย
ามีเฮงจ้อยเลยข่อยน่ะมายังว่ายังฮ้อนคือเก่า
อืมนี่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยมาลอยกินตอนไหนไอ้เนาะ
ลูกไปซื้อกับนำติ
อืม
กี่บ่มุดบ่
แล้วเราก็บ่จักแนวสิถามแล้วบัดนี้เบิดเท่านั้นแหละ
เฮ้ย เนาะ
คำบอกคำถามเราก็ได้
สิถามได้ไรละบัดนี้ดิ
ที่เรา
<laughs> มันยังจะมัดยังอันเสือกพางนั่นมันนั่นน่ะ
<laughs> ตั้งใจ ตั้งใจมาบ่ไกลๆตั้งใจมาบ่ไกลๆ
บ่สิ
โอ้ยเสือบางมัดกระตุก
นี่แหละ
มัดกระตุกมันได้กระตุกมาแล้วมันโชกหันอีกรถบ่ฮะ
นั่น
ให้น้ำไปนำเลยบ่
เอ อ
บ่กระตุกครับพี่รอ
สับกิโล
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ครับพี่รอเลย ขึ้นไปส่งให้เขา
ส่งเลย
อืมชงแล้ว
ส่งแล้ว
ได้เยกได้ตัวมื้อนี้
บ่มื้อนี้
ส่งไปเมื่อวานนี้
อืมนี่เรา
อืม
อืม
ก็หาเงินไปซี้เด้เนาะ
คุณจิโร่น่ะเจ้าขายเจ้าขายได้เงินมื้อจักพัน
จะว่าขุดกิโลแรกอันมาม่าบ่จักบ่
เอาพี่รอนี่ไปส่งให้เขา
เอ่อ
ติดเหนียวเด้ติดเหนียวเหนียวมากินก่อนอะนะ
อืม เอ
อ่า
เอ่อ
อคือเจ้าน่ะไปเอามีเพิ่นมาก่อนแล้วบัด
เอ่อ
นั่น
ทีนี้น่ะเอาคุณจิโร่ไปให้เพิ่น
เจ้าบ่ได้นึ่งข้าวนึ่ง
นั่น
อืม
น้ำกินเองบ่ซุมื้อนี้
กินมีแล้วก็แล้วอะนะ
อืม
กินมีแล้วก็แล้ว
ขนาดเราก็หาหากินแบบนี้ก็ได้ก็แล้วเนาะ
อืม
เมื่อแล้วก็อยู่ผู้เดียวบ่แซ่นแบบมีหยังกินเลยกินไป
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่ามีไข่แล้วแตะหนึ่งแล้วก็ต้มไว้เบิดแตะหนึ่งกินบัดทีนี้
<laughs>
แม่นบ่ว่าสิ
มีใครบ่ได้ก็จะหาเอาใหม่บ่
แม่น
<laughs> เอ้ยเนาะตอนแรกว่าสิเข้าไปในเรือนพู้นแหละพี่น้องว่าสิเข้าไปในบ้านพู้นแหละเนาะพอดีพ่อเลาอยู่หนทางก็เลยพากันมาแวะถามนี่เด้ออ่าเพราะว่ากำลังสิออกกำลังออกแต่หนอันหม้องอันหั้นตาเบิ่งนี่เนาะ
หากำลังออกมาแต่เฮือนแม่นบ่หรือว่าแบบใดนะ
บ่ออกมาแต่นั่นนะ
ศาลานบ่
ออกมาแต่หม้องทางเข้าอะนะเห็นบ่
ศาลาบ่ เจ้านอนอยู่ศาลาบ่
นอนได้ตื่นนะนอนตื่นเลยว่า ขึ้นเมื่อเส้นเอามี
อืม
เส้นเอามีกับยาสูบกับ
อืม
อืม
น้ำก้อนอ่า
ว้า
เช่นมียาสูบกับน้ำก้อน
บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ
มากินเย็นจักบาทเนาะ
เซ็นได้เลยเนาะ
อืมจำปู้เลย
มีแต่เส้นกับเส้นเนาะจ้ำโป้โป้จนมุ้ยให้จ้ำเลย
เออ หาเว้าซี้บ่แม่นว่าแผนจะได้เงินนำใด เราต้องเบิ่งเหตุเบิ่งผลก่อน
เจ้า เจ้าไว้ตัวชุมข่อยบ่บ่แม่นว่า
ตัวดอก
มีแนวอยากชื่อแนวอื่นก็ตัวว่าแต่ไปดาว ไปเส้นมี
<laughs>
บ่ตัวเนาะ
เออคันปกติเราก็ เคยให้อยู่เงินคำเท่านั้นเท่านี้เราก็เคยให้อยู่
แม่น อ่า
แต่ว่าเราก็เบิ่งก่อนอะนะเราก็
เบิ่ง
บ่กล้าว่าเออย้านเลาเอาไปเป็นแนวบ่ดีเนาะมีเงินมีคำไปแล้วหั้นนะ
เออ
จั่งใดแต่เก่า
ยันบ่ค่อยซื้อมีเนาะ
ยันข่อยย้านเจ้าเอาไปกายมีบ่สิ่งเลย
อืม เอ้ยเจ้าอยากมีมื้อหน้ามื้อในก็สิซื้อมาต้อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้ามื้อในก่อนเรามื้อนี้เราก็ อ่าบ่ได้เตรียมหยังมา เอาแต่น้ำได้ให้เพิ่น ข้าวน้ำก็ หากินกินไปหั้นแหละเฮ็ดเนาะเฮ็ดจั่งใดซะ
<laughs> ร้านค้าไกลเติบบ่บ่สิ่ง
บ่ได้ในบ้านวะ
ในบ้านโห เจ้าไปเซ็นแต่ละเทื่อเจ้าเซ็นอยู่ไส
เป็นอากาศในบ้าน
ห้านห้านเก่าบ่เจ้าเซ็นน่ะมีแต่ห้านเดียวนั่นบ่
ต้องไปถามเบิ่งร้านค้า
ข้อยสิไปถามเบิ่งอยู่ร้านค้าก่อนว่าเจ้าไปเซ็นนำเพิ่นแท้บ่
<laughs>
ห้านตัวใดห้านซ้ายหรือห้านขวา
มี เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าโอ้ยบ่แม่นอั่น แม่นเลาอยากได้เงินบ่น้อว่าแสนว่าซั้น
อืม
<laughs>
ยันเป็นแผนบ่
อือ
<laughs>
บ่แต่ก็เราก็บ่เคยว่านั่นดอกพี่น้องเอ้ยคันว่าได้เงินไปแล้ว
นั่นแหละ
ก็เอาไปใช้จ่ายในทางที่มันถูกต้องก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยัง
เราก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะ
คือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ยคือสาเหตุที่ว่าเราบ่กล้าให้เงินให้หยังย้านย้านเราเอาไปกายอันมีพี่น้องเอ้ย
อืม ย้านเป็นมาม่าเนาะ
แม่น
<laughs>
เออ
เอาล่ะว่ากับไผ เออเอาไปเลยบ่ล่ะ
ไปเด้อหมู่เราไปแล้วเนาะ
เอออาๆไปเลยเนาะ
<laughs>
จอด
หาก็มาแต่หาสาวใบซุเพิ่นก็เบิ่งนี่
อาๆอา
<laughs> แม่
นั่นแหละบ่สิ่งเอ้ยมีแต่ว่า ปฏิบัติเอาแหล้วเจ้าก็เนาะแนวใดมันสิดีอ่าแนวใดมันสิดีใส่ตัวเจ้าของ อ่าเพิ่นมาสูตรมาช่วยให้ก็นอนแล้วบัดนี้
เราก็บ่จักแนวสิบอกแนวแนะนำหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
เบิดแล้วเดะเราก็
เว้าหลายก็สิว่ามีแต่ว่าเฮ็ดเอาเองหั้นแหล้วบัดนี้
คิดเอาเนาะ
คิดเอา
อืม เอามีแต่จั่งซั้นแหละพี่น้องเราก็สินั่งโอ้ลมกันก่อนจักหน่อยเนาะ
โดยโดย
อ่าคุยกับเราเพิ่มเติมอีกก่อนสิเป็นจั่งใดก็พี่น้องเอ้ย
เออ เห็นละ
อ่าให้เรา
อ่าเช้าเมื่อยซะก่อนเช้าเมื่อยกินกาแฟซะก่อนเนาะบ่สิงเนาะ
อ่าคิดอ่าซะเมื่อยก่อน เออ <laughs> ไปไปไปคุยคุยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้สิว่ากันเนาะ อ่าเที่ยวเที่ยวเนาะ
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็
มีแต่ว่าพยายาม
บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมาถามไถ่ทางอั่น
ไปได้ก็บ่จริง
บ่าวสิงห์เนาะถามก็พอดีว่าตั้งว่าสิมาหาเลาแหละพอดี
ถามมัน
มาพ้ออยู่นี่มื้อนี้ก็เลยแวะถามเลาเลยเนาะ อ่าก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็อยู่ไป อ่าตามภาษาของเราแหละเนาะทางเราก็บ่บ่ จักแนวสิว่านะก็นั่นแหละก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ก็หลังจากที่ว่าเรารู้ว่าเลาอยู่จั่งซี้แล้วก็เออก็ปล่อยให้เลาอยู่ไปบัดนี้เนาะทางเราก็บ่จักแนวสิเว้าแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเรา พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางเนาะเพื่อว่าอยากให้เลาดีเลาเซาเนาะก็ถ้าว่าเลายังบ่บ่เซาบ่หยังก็ถือว่าเป็นนำตัวเลาเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เลาสิอยู่เลาอยากอยู่แบบนี้ของเลาจั่งซี้หั้นนะเลาเลามักอยู่แบบซี้ของเลาเนาะพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเนาะทางบ่แสนขอตัวลำลาไปก่อนเนาะผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย เนาะ